มันไม่ได้
นี่ ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
น้ำหนักมันไม่ได้ ขยับไปข้างในได้ไหมโซ่ เอาไม้รองขยับโซ่ไปข้างในอีก
เอาวาง
ลูกชายเอาไม้รองก่อนไหม
ไม่อยากไปบ้าง
ไม่มันตัดปลายออกแล้วไง
ใช่
ยากเลยทีนี้ หนักนู่นแล้วหนักโตนู่นแล้ว
โซ่ตึงแล้วมั้ง โซ่ตึงแล้วมั้งน่ะ
ขยับไปข้างในอีก
ยังเหรอ ยังขยับออกมาปลายเลยรัดเข้าไปข้างในอีก
ไปข้างในเลย
เอาออกปลายโซ่เลยแล้วก็รัด อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงกดให้เขากดก่อน เลี้ยอีกเลี้ยอีกเลี้ยอีกเลี้ยบ้าง และกดก่อน เกาะปลายเลยลูกพี่
วังเลยนะเห็นโยกช้าๆนะโดนหัวกันสลบ
โอ้ยไม่เหลือแล้ว เหลือคนเป็นงาน
เอาไปเลยครับเกาะปลายเลยครับเกาะปลายเลย ลูดเข้าไปข้างในเลย
เอาหลุดไปข้างในอีกแล้วหลุดไปอีก โอ้ยมันจะได้ป่ะน่ะ
ลูดไปข้างในเลย แทงข้างใน
มันกรอมานายเตี้ยมันกรอ
อ๋อยกเลย
อ๋อ
ยกหัวขึ้นไปก่อนก็ได้
เกาะขึ้นสองคนเลย เราขึ้นสองคนเลย นั่งเลยขึ้นนั่งเลย
ขึ้นจะไปขึ้น
ไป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  ไป
เลย
เอา ไปอยู่ไปอยู่
เลยขึ้นเลย
ไปอยู่
จะไปก็ขึ้น
โอเค แจ๋ว ต้องหุบเคนลงหน่อยครับเพราะว่ามันไกลเกิน เดี๋ยวมันจะลอยครับ อู้หนักเอาเรื่องนะนี่
ไปแล้ว
ไปแล้ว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  แจ๋ว สวิงมาสวิงมา
เข้าสวิงไป
สวิงมาโอ้โหเราลอยเลยดูอ่ะ โอ้ สุดจัด
วิ่งไปวิ่งขวาไปวิ่งขวาอย่างเดียว ขวาไปขวา
สวิงไปสวิงไป
ขวาอย่างเดียวขวาอย่างเดียวขวาอย่างเดียวขวาไปขวาไป
ชูสวิงไปสวิงไป สวิงไปสวิงไป อู้ สุดจัดเลย อ้าวว่า
ต่ำลงต่ำลง
เอาวางย้อนย้อนย้อน
ขวาไปหน่อยขวาไปหน่อยขวาให้กลางรถ เลี้ย
โอเค เลียเลีย
นั่นแหละพอถึงไว้นั่นแหละ
พอประคองไว้อย่างนี้
กิ่งเดียว กิ่งเดียวครับแล้วตัดมาตายหมดแล้ว
เดี๋ยวต้องขยับรถอีกแล้วครับทีนี้ เราต้อง ได้ยกเรื่อยๆก็มีประสบการณ์แล้ว
นี่มันไม่เคยเนาะ
เออ
ทำบอกแล้วมองแล้วก็ทำจับอยู่เลยไม่เนาะ
อืม
เออขันไปยกเหล็กว่ากันอยู่ขันไปยกเหล็ก
โอ้ยกิ่งนี้ยังไม่ตาย
เฮ้ยกิ่งน้อยๆกิ่งนั่นคือกิ่งน้อยหรอป้าสิมาบ่ตาย เออ นี่ได้ป้าตัดออกจากปลายนี่
มันงอกมา
ของงานนี่หน่อย
ถอยแล้วครับ โอ้ โอ้ยถ้าไม่ใช่สองเพลานี่บอกเลยว่าหมดสิทธิ์ครับ จบชีวิตเลย โอ้ โอ้ อะไร
ยังไม่ตาย
เออทำไมตัดเยอะแท้
ไม่รู้แก่แล้วนี่
ไม่เขาตัดอย่างนี้แหละจะตัด
มัน
บ่
นั่นแหละเวลาเขาเอาไปปุ๊บเขาก็จะเลี้ยงต่อไง
อ๋อมันยังไม่ตายเลยนี่เนาะ
ยัง
ยางกระดูนี่
เนี่ยมันยังงอก
อืม
นี่
มันเคยตายสักที่ไหน
เออ
เดียวกินเอาต้นเหลือต้นมั่ง
โอ้ทางน่วมหมดแล้ว นี่ครับต้องรองไม้ดีๆเลย กันตัวนี้ยุบ กันขาช้างยุบครับ
เดิม ตู้จึงนี่
ฮะ
ก็น้องตะลือที่ลืมรู้
บ่
เดิมตู้จึงนี่ น้องตะลืมรู้ มายกไปไหนน้องยกไปหลายทางน้องยกเราตู้จึงตู้
นู้ รถแรงเนาะ
มือก็ลืมโอเค
นี่ถ้าไม่ได้ไอ้คนขับเทรลเลอร์มืออาชีพมานะ ก็เอาไปไม่ได้เหมือนกันครับ ถ่ายรูปไว้ก่อนจะได้หอจก ยาวเครนอะไรนะ เศษตังแม่ยายยาวเครน ขนส่ง อู้ อันนี้เขาเรียกต้นนางกวักป่ะ ฮะ ต้นนางกวักเอาไหมพี่ ต้นนางกวักใช่ไหม
ครับ
นางกวักทั้งสองป่ะ นางกวักหรือต้นกวัก
นางกวัก
นางกวักครับ ถ้าภาษาเขมรก็คือเดิมตระยึง นะฮะเดิมตระยึง ภาษาเขมร อู้ผมว่ามันต้องเอบมาอีกมั้งไกลไปไหม รถอ่ะ อู้ถือว่าไกลอยู่นะนี่ ลุงชัยเป็นหัวเรือแล้ว เอา
เอาเบลเรามาดึงก็ได้เบล
เอาสายมาดึงนี่ก็ได้ดิ
มาดึงนะชัยมาได้ ดึงเบลซอยผ่านนะ เบลทั้งหลังไปครับมาดึงเบลแป๊บนึง บอก มาดึงเบลซอยผ่านนะ
วางก่อนวางก่อน
เอายกขึ้นมาเลยยกมาเลย ยกมาผมเลยครับ
นี่ไง
ดึงเบลให้นะ
นี
ครับ
่
มันผมมันน้ำหนักมันบ่ถึงนะ เอาขึ้นได้มา
นี่เอามัดอย่างนี้มันแก้ง่าย
เต
แล้วดึงทำไมเอาก็คือประมาณ
เอามัดอย่างนั้นดิ
มัดอย่างนี้แหละ
เขาเรียกสูตรอะไรเนี่ย สูตรอะไร
ดูนี่แหละ
ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
อ้าว
ว่าจะคว้างให้ดึงก็ลงหัวแล้วกัน ลูกเป้เดี๋ยวลูกเป้ถอยนะครับเดี๋ยว
อ้าวหมุนเลย หมุนเลยหมุนเลย
ไปไหนอ่ะ ไว้ตรงกลางเลย
เอาหัวมานี่บ่
ไม่เอาปลายไปนู่นไม่ใช่เหรอ
ท้ายนู่นก็ได้เพราะว่าอีกต้นนึงจะได้นอนมาคู่
ปลายไปนู่น
พี่เอามานี่ท้าย
เดี๋ยว
ไปไหนไปไหน
ไปไหมพี่
ท้ายลงตรงนู้นเพราะว่าอีกต้นนึงจะเอาท้ายชนกันแล้วนอนแปะมานี่
อันนี้ใช่ไหม
เอา
ใช่อ่ะ
มานี่ดิ
ผูกเงี้ย
ผมก็เข้าใจกัน
ฮะเสร็จแล้วก็เขาขึ้นสูงไปกันหลวงพี่จะถึงไหมล่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปยืนบน
แบบใดเดี๋ยวนี้
เอามึงไป ไป เลย
เดี๋ยวคว้างให้
พี่ขึ้นไปจับยัดเลย
แจ๋ว
ขึ้นหน่อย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 แล้วติดตะปู
พ้นแล้วนะจู
ไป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 
พ้นแล้ว
ไป
พ้นแล้ว
เอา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 
ผมบอกให้ไม่ง่าย
เอาเอาเอา มันโดนโซ่ไหม
ไม่เป็นไรโดนโซ่ไม่เป็นไรลงไปเลย
เอาลงตัวนั้นบ่
กลางได้ลงไปเลย
อ่ะพี่บอกเลยลงหรือไม่ลงบอกเลย
นี่ตัวต้องนี่ดึงไปพุ่นให้ปลาได้หน่อย ดึงปลาตัวนี้ไปพุ่น
อีกอีก อีก อีก พอ
อ่ะยอดเลย
ลง ลง สวิงขวาไปนิดนึง พี่ดึงไปสวิงขวาไปหน่อย เอาลง ลง
โอ้แจ๋ว
ลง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 
โอ้โอ้โอ้
ลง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 
ระวังเด้ออันตราย
ลงไปลงไป
เดี๋ยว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 
อ๋อให้มันพลาดแล้วก็ได้มั้งเดี๋ยวขึ้นหน่อย
เดี๋ยว
ใจเย็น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 
เดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้ก่อน
เอาโหนโหนลงให้ลงนะให้เลยโซ่มาให้มันลงเลย
เราดึงไป
ขึ้นเลยขึ้นขึ้นไป ขึ้น
ลงมาได้แล้วน้ำตู้ได้แล้วเอาน้ำตู้ลงลงลง ตู้ลง
เอาลงลงลง โอ้งี้เลยป่ะ
ไม่ไม่สูงสูงเอาขึ้นเอาลงเอาลงตรงนี้
ไม่ได้
เดี๋ยวก่อน
มันติดโซ่
สวิงซ้ายมา
ใส่ได้แล้ววะ
แทงนี่แทงนี่ ขึ้นเลยขึ้นเลย
พอพอพอ
ก็เบรกขึ้นไป เบรกขึ้นไป
อ่ะขึ้นสลิงเลย
เบรกขึ้นไปเบรกขึ้นไปอีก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  อีก สวิงซ้ายมา
สวิงมาทางนี้
สวิงซ้ายมา เออสวิงซ้ายมาอีก
พ้นบ่ล่ะ
อีก อีก
พ้นบ่
อีกหน่อย แทงบูไปหน่อยแทงบูไปแทงบูไป แทงไปแทงไป พอลง
เออต้องมีคนบอกจังสี่ตัว
ลงไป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  ลงไปลงไปลงไป ลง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 
เดี๋ยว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  ตู้ตู้ยกขึ้นยังมากัน
ติดตรงนี้
ทำกันนะตู้ขึ้นนิดนึง เออยกขึ้นนิดนึง
ยกยกยก พ่อพ่อพ่ออ้าวย้อนเลย
ครับ
ได้บอลูกพี่ ได้ซ้ำนี่ละ โอ้ โอเคครับ เรียบร้อย ได้ซ้ำนี้ต้นนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับผม
ถึงพื้นอ่ะ
ไม่ถึงพื้น